อืมครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้มาที่ ARE FARM อีกเฟสหนึ่งนะครับ ที่อยู่ติดถนนสองสี่นะครับ มาติดตามชมดูผลงานของเจ้าวิสกี้ครับพ่อพันธุ์คุมฝูง ที่ ARE FARM ของเราครับนี่ครับ ผลงานเขาครับ ตัวผู้ เป็นไงบ้างเสี่ยตุ้ย
โอ้ตัวนี้ทรงสวยมากเลยครับตัวนี้กระดูกแข้งขาแล้วก็แผ่นหลังค่อนข้างจะ ให้แผ่นหลังที่หนาครับ ในส่วนของโครงสร้างที่เป็นตัว ก็มีลักษณะเป็นแผ่นกระดานครับสวยงามตัวนี้ ถือว่าให้ผลงานมาดีครับ ครับดูนะครับแข้งขาตรง ครับแข้งขาตรงกระดูก กระดูกใหญ่นะครับอันนี้เพิ่งน่าจะน่าจะประมาณเดือนกว่า เดือนกว่านะครับตัวนี้ ดูนะครับตะนอก ตะนอกมาเต็มนะครับตะนอก ใช้ได้เลย หน้าตาวิสกี้ก็มาหมด พอดีว่าวิสกี้คือให้ลูกลูกโบ๊ทนะครับ เป็นแม่เทาหรือแม่แดงให้โบ๊ทหมดเลย นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ดูเหลี่ยมตัวนะครับเหลี่ยมตัว เหลี่ยมตัวค่อนข้างจะสวยนะครับเหลี่ยมตัวเนี่ย อันนี้คือเข้าสนามได้ครับเข้าสนามได้เลยถ้าใครเป็นสายประกวดนะฮะ ก็ไป ดูคอมเมนต์ของกรรมการแล้วก็ค่อยมาปรับปรุงเพิ่มอีก อีกนิดนึงก็ ก็น่าจะเป็นที่น่าพอใจนะครับตัวนี้ใช้ได้เลย นะครับในส่วนของอ่าลึง เดี๋ยวตัวใหญ่กว่านี้น่าจะลึงน่าจะ <coughs> เริ่มเบี่ยงไปอีกนิดหนึ่งน่าจะสวยงามนะครับ
อันนี้แม่แม่เทาเนาะแม่เขา
แม่เทาครับนี่เป็นแม่เป็นเทาโบ๊ทครับ
อืม
แต่ลูกนี่สีไม่ไม่ออกไปไหนเลย
ได้พ่อเนาะเจ้าวิสกี้
ได้พ่อได้พ่อมาเยอะ
สาย วี แอล Rojo Whisky หนึ่งทับสี่แปดนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งผลงานวิสกี้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวให้เสียตุ้ย พาไปชม
โอ้ย เริ่มโลนะ
นะรอ ตามตาม <laughs> เดี๋ยวจะไปดูพี่พี่อีกตัวหนึ่งอืม เนี่ยผลงานวิสกี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับไม่ผิดหวังครับ เดี๋ยวไปดูในตัวใหญ่ละตรงนี้ ไอ้นี้แม่แดงพ่อแดง ตัวนี้ตีแบรนด์นะนะ A R E A R E เก้าหนึ่ง
กำลัง อยากกินนมครับกำลังกินนม
โอ้หนาใหญ่มากตัวนี้ <laughs> ยังไม่หย่านมนะครับ อือหือดูดนมจบๆตัวใหญ่มากนะ อันนี้กี่เดือนแล้วตัว น่าจะเกือบหกเจ็ดเดือนนะ
หกเจ็ดเดือนได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เสียเพิงจับยานม
ก็สักพักน่าจะจับยานม
เนี่ยน้อง
นมอยู่ครับ ต้องเอาไปที่เลย
ตัวเล็กตามพี่ไปไปตามไปที่ร่มไป
ดูตัวนี้ แต่ถามว่าอันนี้มันยังตัวเล็กอยู่เลย เดี๋ยวลงมา ลงมา
อืม แง่หันหน้ามาเล่นกล้องด้วย โอ้ เข้าสนามได้นะ
ขาดีครับขาดีตัวนี้
เสียดายเลยอ่ะ
การยืน
เชื่องด้วย
ว่างลูกเหลี่ยมกกหางข้างหลัง
อ่ะเดี๋ยวจะตามไปดูรุ่นพี่ทางนู้นก่อน รุ่นพี่ติดนมนะ วันนี้ก็มาอีกเฟสสองนะครับที่ถนนสองสี่ อ่ะมาดูผลงานวิสกี้ ตัวผู้อีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยดูนม ดูดนมนะดูตัวใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวจับยานมละ ดูนะแข้งขา เม็ดสี ตัวผู้ว่าที่พ่อพันธุ์นะครับ ของ เอ อาร์ อี เก้าหนึ่ง แม่แดง มองน้อง นม ตัวใหญ่ดูดนมอ๋อ ว่าที่พ่อพันธุ์ไข่ดำนะครับตัวนี้ ไข่ดำเครื่องเพศดำนะครับโบ๊ท นี่ผลงานวิสกี้นะครับ วันนี้พามาชมสองตัว แดงแดงหนาๆนะครับอายุ ประมาณหกเดือนนะครับ เอ อาร์ อี เก้าหนึ่ง บรรยากาศรอบๆมีวัว ปล่อยแปลงฮะเล็มหญ้า อ่านี่แม่เขา หนาหล่อๆ อีกตัวหนึ่งฮะเสียตุ้ยชอบมากเลยตัวเล็กนะฮะ แม่กับลูก จากวิสกี้ก็อยู่ที่คอกนะที่อาฟาร์มนะครับพ่อพันธุ์คุมฝูง วันนี้มาติดตามผลงานของเขาเพศผู้นะครับ ทั้งสองตัว รอเราเอาการแข้งขาใหญ่เม็ดสีได้ ตัวใหญ่จะเท่าแม่แล้วครับ ยังไม่เลิกยังไม่เลิกดูดนมนะครับแต่คง คงต้องจับหย่านมนะครับเร็วๆนี้นะครับ มาชมผลงานวิสกี้นะครับ แดงๆสวยๆไปดูตัวเล็กคืน ตัวเล็กนี่เชื่องมากเลย ตัวเล็กนี่เชื่องเข้าท่า
เออเออมาตั้ง อันนั้นอันนั้นอันนั้น
เนื้อได้เลยนะแก้มเนื้อ ว่าที่พ่อพันธุ์ตัวนี้ เหลี่ยมตัวได้นะ
เหลี่ยมตัวดีครับเหลี่ยมตัวสวยมาก
กล่องไม่ขีดเลย
เหลี่ยมตัวสวยตะโหนกสวยครับ ชีสก็
ตนอกตรงขาหน้า
ใช้ได้ครับ
อันนี้เสียตุ้ยพามา ดูผลงานวิสกี้นะครับ
ขาหน้าขาหลังใช้ได้ครับถือว่า ผลงานวิสกี้โอเคครับ
เดี๋ยวทำเขานะครับไม่นานเนี่ยสามเดือนก็ทำเขาตีเบอร์ก็หกเดือน เชื่องตามเอง
วัวแบบนี้อุ้มกลับไปง่ายนะครับ เพราะว่าเจ้าของไม่อยู่เราเอากลับไปได้ครับวัวแบบนี้
เสียเพิงไม่อยู่นะครับ ดูดูแล เฟสสองนะครับ ARE FARM อืมเชื่องมาก โอเคครับก็นำภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ มาชมผลงานของเจ้าวิสกี้เพศผู้ สองตัวนะครับ นั่นลูกตัวพี่นะครับ ดูดนมแม่อยู่นี่ตัวน้องนะครับ ผสมแม่ แม่เทานะครับแม่เทาตัวหนึ่งนะครับได้ลูก ได้ลูกแดงบดนะนี่บด บดนะฮะคลิปหูดำ ตัวที่สองก็แม่แดงนะแล้วก็วิสกี้ก็แดงอยู่แล้วครับลูกออกมาแดงบดเหมือนกัน ครับก็เอาผลงานวิสกี้มาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมนะครับเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ก็เอาไปจูงงานกฐิน